ความคืบหน้าเหตุการณ์โกลาหลไฟดับครั้งใหญ่ทั้งในสเปนและโปรตุเกสนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงวันของ 28 เมษายน 68 ตามเวลาในท้องถิ่น ก็ตรงกับบ้านเราประมาณช่วงหัวค่ำได้นะครับ ล่าสุดนี้ครับยังมีการประกาศภาวะฉุกเฉินอยู่นะครับ แล้วไฟดับครั้งใหญ่ที่ว่านี้กระทบกับทั้งด้านการคมนาคมการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่ไปตกค้างอยู่ในรถไฟ รางรถไฟ หรือแม้กระทั่งเครื่องบินนะครับที่มีการ cancel flight กันรัวๆเลยครับ และล่าสุดช่วงเช้าวันนี้ 29 เมษายน 68 นะครับ สเปนระบุว่าสามารถนำไฟฟ้ากลับมาได้แล้วประมาณสักครึ่งหนึ่งหรือว่า 50% เช่นเดียวกับโปรตุเกสก็สามารถนำไฟฟ้ากลับมาได้บางส่วนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสาเหตุเนี่ยยังไม่ทราบนะครับว่าเกิดจากอะไรกันแน่ ด้านผู้ให้บริการไฟฟ้าโปรตุเกสเขาระบุเอาไว้ว่า เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรง นั่นก็คือมีการแกว่งตัวของสายไฟฟ้าแรงสูง แล้วกระทบเป็นลูกโซ่ต่อไปครับ ขณะที่สเปนเขาระบุว่าจู่ๆเนี่ยโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ของเขา มันก็ไม่สามารถทำงานได้ครับ แล้วจากนั้นก็มีการผลิตกระแสไฟฟ้า โดยใช้น้ำมันดีเซลแทนนะครับ แต่ที่แน่ๆครับทางด้าน EU สหภาพยุโรปยืนยันนะครับ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไฟดับครั้งใหญ่ ทั้งในสเปนกับโปรตุเกสไม่ได้เกิดจากการโดนโจมตี cyber attack นะครับ ต้องรอดูการสืบสวนสอบสวนอีกทีหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ไม่ว่าสาเหตุจะเกิดจากอะไรนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็เป็นการยืนยันได้ถึงความสำคัญของความมั่นคงด้านพลังงานครับ ว่าถ้าเกิดจู่ๆไฟดับพร้อมกันแบบทั้งประเทศเนี่ยจะโกลาหลขนาดไหน ผู้คนเองก็ต้องอยู่แต่ในบ้าน แล้วก็ต้องมีการประหยัดการใช้โทรศัพท์มือถือด้วยเพราะว่าต้องเก็บเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน การเดินทางก็ไม่สามารถทำได้ด้วย พ่อแม่พี่น้องทุกท่านแหละครับ มองยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ มีกี่ฉากทัศน์ที่เป็นไปได้ ถึงสาเหตุที่ทำให้ไฟดับครั้งใหญ่ได้ขนาดนี้แบบทั้งประเทศ แล้วก็ยังมีบางส่วนของฝรั่งเศสด้วยนะครับ บอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ